The magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, allez.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE FONE COM นะครับ อยู่ในช่องรีวิวอัพเดท PES สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รีวิวอัพเดท PES ประจำวันที่ สิบสี่ เดือนธันวา หกสาม นะครับ มาดูครับ PES อัปเดตมาแล้วมีอะไรใหม่นะครับ วันจันทร์นะครับ มีแพ็คฟีเจอร์มาครับ มาดูใน event mode ก่อนนะครับ ก็มีแจกบอลทองเหมือนเดิมนะครับ Spanish League Challenge กับ Spanish League Tour ครับ บอลทองรวมทั้งหมด สี่ ใบนะครับ Spanish League Challenge ครับ นี่แข่งกับบอทนะครับ มาดู eFootball ครับ Match Day นะครับ มาเบาๆครับ Spanish League Home Away Preset Team เขาก็จะมีทีมให้นะครับ ไม่ต้องจัดนักเตะเองนะครับ เขาก็จะจัดนักเตะมาให้ มี eFootball Point แจก สองร้อย นะครับ แล้วก็เล่นให้ถึง ห้าพันห้าร้อย Point ครับ มีทองแจกนะครับ ก็ปั๊มเรตติ้งให้ถึง เก้าร้อย ขึ้นไปครับ Home ก็จะมีบาร์เซโลนา แอตมาดริดครับ เลบันเต้ครับ พวกนี้ครับกานาดา away ครับ มีเรอัลมาดริด วาเลนเซีย เกตาเฟ่ครับ ไปเลือกกันแล้วก็ไปเล่นกันได้ครับ สองอันนี้ นี่ก็เหมือนกันครับ แต่อันนี้เป็นจัดนักเตะไปเล่นเองนะครับอันนี้ Event Mode ครับ Rookie Challenge แจกตำนานนะครับ ขอเพียงเล่นจบแมตช์ครับ ไม่จำเป็นต้องชนะ เล่นจบแมตช์แล้วก็รับตำนานไปฟรีๆหนึ่งคนนะไปสุ่มได้เลย Legend Worldwide ครับ แล้วข้างๆครับ Open Challenge แจก เจ็ดหมื่นห้าพัน จี พี นะครับ มาดูในข้อความนะครับ มีมาให้โหวตครับ โหวตนักเตะจากลีกเอิงนะครับ ก็ไปโหวตกันได้ครับ กดที่โหวตเฮียแล้วตัวเสียงเกินตรงนั้น แล้วเข้าไปโหวตทำตามเขาเลยครับอันนี้ Club selection นะครับ มาดูตัวแพ็คครับ ส่วนสำคัญครับ BOX Draw Spanish League ครับ มา สามร้อย คนนะครับ เมสซี่ เนย์มาร์ โอบัก บัปเป้ กิสมันครับ เดยอง ดิมาเรีย Club Star Spanish League นะครับ Club selection ครับ Special บาร์เซโลนา เซบีย่าแล้วก็วิยาเรอัลครับ สามแพ็คนี้ แล้วยังมี Iconic Moment บาบาเยิร์นนะครับ แล้วก็ พี โอ ที ดับเบิลยู Player of the Week ประจำสัปดาห์ Feature ครับ ของบาร์ซ่านำมาโดยเมสซี่ เดสครับ ผู้รักษาตัวแพ็คนี้มาเดอร์เตอร์เซเกนนะครับ แล้วก็นักเตะใหม่อย่างเปดี้เข้ามาครับ หรือจะเป็นอันซูฟาติก็มีครับแพ็คนี้ ฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับ เจอราร์ดปิเก้ บุสเกตก็มีครับ เซบีย่าครับ มีอีวานรากิติชครับแพ็คนี้ ที่เพิ่งย้ายไปจากบาร์ซ่านะครับ แล้วก็บูโน่ครับ บูโน่ เซบีย่านะครับ แล้วก็ของวิยาเรอัลครับ นำมาโดยคนนี้ครับกัปตันทีม ดาดี้เปเดโจ ผู้รักษาประตูแพ็คนี้ไปอาร์เซโจครับ มีบอลทองสองคนนะครับแพ็คนี้ แพ็คบาร์ซ่าก็บอลทองหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ยังมีบาเยิร์นกับ Player of the Week Worldwide นะครับ ประจำอาทิตย์นี้ ก็ไปเปิดกันได้ครับ เก็บทองแล้วไปเปิดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปเปิดแพ็คบาร์ซ่าให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ อ่า นี่รางวัลครับ รับมาก็แจก Featured Player ของชาวเก้ศูนย์สี่นะครับ นักเตะจากชาวเก้คนนี้ ก็ เป็นของโอมา โอมามา ชื่ออะไรครับ มาเซลเล่า เรียบร้อยครับ คลิปนี้เราจบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Rejoins-nous pour t'enjailler. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh.
Ah ouais, Magic System.
Toujours nous.
Ah, ça change pas.
Ah ouais.
Ah, Chawki avec Red One. Est-ce que ça marche? Ça va pas.
สิ่งที่ดึงดูดของวันพั